สวัสดีครับผม ครับผมเป็นงานตัวใหม่ครับผม ผลงานชิ้นโบแดงครับผม เป็นงานแกะสลัก ผสมผสานศิลปะ การแกะสลักนะครับผม ลงบนตัวปืนนะครับผม เป็นปืนยิงหนูครับผม ตัวนี้จะเฮ็ดเป็นตัวยิงหนูแล้วก็ยิงป่าได้ครับผม ยังไม่เสร็จนะครับผม ขึ้นไว้ประมาณจาก 70-80% แล้วนะครับผม เอามาให้ชม พอหอมปากหอมคอก่อนครับผม เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำจิ้มครับผม ไม่ลงโพสต์มานานแล้วนะครับผม ติดตามได้ครับผม ช่องช่างหนุ่มป่าซาง ปืนยิงหนูครับผม ช่างหนุ่มป่าซางปืนยิงหนูครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นไม้ ทำจากไม้ น่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับผม ลูกค้าส่งมานะครับผม ส่งไม้มาให้ทำนะครับผม เป็นไม้ชิงชันครับผม ไม้ชิงชัน แต่ตัวนี้ เป็นรอยต่อนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สาทรนะครับผม ปิดท้ายกันนะผมยังไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยว รอชมตอนเสร็จนะครับผม ว่าจะเป็น ยังไงนะครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามกันก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ